เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับ วันนี้ตำนานใหม่ได้เริ่มอีกครั้งหนึ่ง นะครับ วันนี้ EZA โกฮังรำดาบเข้ามาแล้วพร้อมกันสองเซิร์ฟนะ เวลาบ่ายสามนะครับ ไหนมาลองกันดูซิว่าตำนานที่เป็นการแบบผู้กำเนิดการ stack ที่แบบโคตรโกงเนี่ย พอกลับมาอีกครั้งจากการ EZA จะเป็นยังไง แต่เอาจริงก็เรียกได้ว่าได้ EZA ไวกว่าตัวรุ่นหลังมากๆนะ เพราะว่าตัวที่ควรจะได้ EZA ก่อนนะก็คือที่เราหวังกันใช่ไหมเป็นโกคูร่างสองแปลงร่างกับเบต้าร่างสองแปลงร่าง แต่ว่าคู่นั้นน่ะยังไม่ได้ EZA เลย ผมไม่รู้ว่าในกิจกรรมเนี่ยถ้ามันจบไปแล้วเนี่ยมันยังจะได้ EZA อยู่ไหม แต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเก็บไว้ EZA ในกิจกรรมอื่นหรือเปล่า เพราะถ้ามาหมดในกิจกรรมเนี่ยคือแม่งจะเป็นกิจกรรมที่ว่าเกินหน้าเกินตาไปมากๆเลยจากกิจกรรมตัวเองนะ แค่ฉลอง Golden Week มันจะใส่มาทั้งหมดอย่างนี้เลยอะ มันดูแบบเวอร์เกินไปมากๆนะฮะ ก็อ่ะเดี๋ยวมาลองดูพี่ฮังของเรากันตัวละครที่หลายคนรอคอยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยมีแค่หนึ่งเส้นทางอยู่ไม่ได้ปลดเส้นทางเพิ่ม แต่เชื่อเหอะว่ามีแค่หนึ่งเส้นทางเนี่ยมันก็มากพอแล้วในการเล่นกับด่านสมัยใหม่อะไรแบบนี้นะฮะหนึ่งเส้นทางก็พอแล้ว เพราะว่าความสามารถแม่งโกงมาก โกงแบบโกงจริงๆอ่ะ คือแต่เดิมมันก็โกงอยู่แล้วอ่ะพอ EZA อ่ะเอาละครับมาพูดถึงความสามารถกันเลยอย่าให้เสียเวลานะครับ หลังจากการ EZA เนี่ยผู้นำก็นำให้กับทีมของเซอร์เวียกับไฮบิไซย่าคีบวกสามทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้นำอะไรเวอร์มากก็ปกติดีนะครับ เป็นตัวละครลูกทีมดีกว่า สมัยนี้ต้องเล่นในทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับ ก็อย่างรู้กันเป็นการ stack เอ ที เค Defense แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตรงนี้แหละคือความโกงของมันก่อน EZA แล้ว มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ก่อน EZA นะฮะ ตรงนี้แหละคือจุดแข็งหลักของมันเลยที่ทำให้ตัวละครแม่งเก่งมากๆ แบบเก่งดื้อๆด้วย แต่เหมือนว่าหลังจากการ EZA เนี่ยมีการเพิ่มการลด damage ของฝ่ายตรงข้ามขึ้นมาด้วย เพราะว่าก่อน EZA ไม่มีใช่ไหม มีแค่เพิ่ม เอ ที เค Defense ตัวเองแค่นั้น อืม ก็คือหลัง EZA มีลด damage ได้ด้วยนะ อยู่ที่ว่าด่านมันกันหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ ต่อมาความสามารถ passive ของร่างต้นนะฮะ ก็จะมีการตั้งต้นคีบวกสาม เอ ที เค Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการบวก Defense ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับการป้องกัน damage ที่ได้รับเนี่ยเป็นจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาหนึ่ง turn แรกที่ตัวละครตัวนี้เข้ามาใน turn ก็ใน turn แรกมันจะเก่งเป็นพิเศษในด้านการป้องกัน ตรงเนี้ยผมเข้าใจนะเพราะว่าคือตัวละครอย่างโกฮังอ่ะถ้าอิงอย่างเมื่อก่อนอ่ะ turn แรกมันจะอ่อนไง มันต้องการเวลาในการ stack แต่หลัง EZA เนี่ยเหมือนเขาจับจุดได้ว่าเออในเมื่อ turn แรกมันยังไม่ไม่ได้แข็งแกร่งเต็มที่อ่ะแล้วด่านสมัยใหม่เป็นด่านเกมไวไงเขาเลยเอาความสามารถที่ว่าเป็นการ buff ให้กับ turn แรกอ่ะให้มันมี defense มากพอในการแทงเพราะว่าอันนี้คือเขายัดทั้งกัน damage แล้วก็ defense เพิ่มมาให้ด้วย คือไม่แปลกที่ว่าทำไมเขาเพิ่มขึ้นมาแค่ turn เดียวนะครับ มันเอาไว้กันตายในช่วงเกมสั้นๆไง เพราะหลังจากที่มันได้โจมตีไปหนึ่ง turn เนี่ย คือเอฟเฟกจากท่าไม้ตายอ่ะมันเพิ่มมาเยอะ มันเลยคิดว่าผมเลยคิดว่าหลังจากโจมตีไป turn หนึ่งอ่ะมันก็เลยน่าจะมี defense เพียงพอในการเริ่มเล่นแล้ว ดังนั้นช่วงเริ่มต้น turn แรกเนี่ยเป็นช่วงที่ว่ากำลัง warm up ก่อนประมาณนั้น ต้องการพลังจากการ stack ก่อน ก็เลยมีความสามารถตรงเนี้ยมา support ให้เพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองนะฮะ แล้วก็ความสามารถต่อมาเป็นการตีเบิ้ลนะฮะ <laughs> มีการตีเบิ้ลธรรมดาแล้วก็ลุ้นโอกาสที่ great chance ในการติดเป็นท่าไม้ตายแบบติดตัว ซึ่งของเดิม ไม่มีเบิ้ลไม่ใช่เหรอ ของเดิมมันไม่มีเบิ้ลมาให้นะฮะ คือที่เราต้องอัพเบิ้ลนำเพราะว่า passive เนี่ยมันไม่ได้มีเบิ้ลมาให้ไง แต่หลัง EZA นะครับเขามีเบิ้ลมาให้แล้วเบิ้ล great chance ด้วย แล้วไม่ใช่แค่ว่าเบิ้ลครั้งเดียว มันจะมีเบิ้ลอีกรอบหนึ่งนะครับ มีเบิ้ล great chance อีกรอบหนึ่งแม่แกหนึ่งครั้งไปแล้ว อันเนี้ยครั้งที่สอง ถ้าหากว่าตัวละครโกฮังนะครับ โจมตี โจมตีไปแล้วครบสามครั้งหรือมากกว่าในการต่อสู้นะ ถ้าโจมตีไปแล้วสามครั้ง ก็จะได้การลุ้นเบิ้ลขึ้นมาอีกเป็นครั้งที่สอง ก็คือการลุ้นเบิ้ล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าร่างต้นก็มีการตีเบิ้ลมาแล้วอ่ะสองครั้งจาก passive อะ คือมันเวอร์มากๆ ร่างต้นก็สามารถตีไม่ตายได้สี่รอบแล้วครับ ถ้านับเต็มที่นะฮะ อืม นับว่าโอ้พระเจ้าเลย อันนี้แบบ <laughs> เป็นอะไรที่โกงมากเพราะว่าเอฟเฟกต์แม่ง stack ห้าสิบอะแล้วหลัง EZA มีเบิ้ลแถมมาให้ถึงสองรอบ รอบเดียวก็ว่าโกงแล้วแม่งมาให้อีกทับหนึ่งอีก โกงมากเลยนะฮะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยความสามารถนี้เรารู้กันดี ความสามารถในการติดการ์ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดการ์ด all attack เรียกได้ว่าติดการ์ดตั้งแต่เริ่ม turn ยันจบ turn นะครับ จะเป็นร่างต้นหรือร่างแปลงก็ยังคงมีการ์ดเสมอไปนะครับ เสมอต้นเสมอปลายมากๆ ความสามารถต่อมามีการบวก เอ ที เค ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายใน turn เมื่อตัวละครเนี่ยโดนโจมตี แล้วก็จะมีการบวก เอ ที เค อีก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม turn เมื่อตัวละครนี้โดนโจมตีเช่นกัน ก็คือเป็นความสามารถนับรวมมาแหละ มันคือความสามารถที่ว่าการ์ดทำงานนะ ไอการป้องกันเริ่มทำงาน ก็คือต้องเราต้องโดนโจมตีมาก่อนเล่นช่องหนึ่ง อะไรประมาณนั้นจะได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้นมานะครับ เท่ากับว่าไอ เอ ที เค ตรงเนี้ย เวลาเราโดนดอกแรกอ่ะ มันจะบวกทับให้เลยสอง สองก้อนตรงนี้ก็คือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภายใน turn กับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แบบ สาม turn ก็คือของเดิมอ่ะ มันแค่บวก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รอบเดียวใช่ไหมครับ แต่หลัง EZA เนี่ยเขาจะมีแถมมาให้อีกอีกรอบหนึ่งด้วยเป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมา แต่ว่าตรงเนี้ยจะบวกให้ สาม turn เลย ก็คือหมายความว่า คุณเริ่ม turn มา turn แรก ยังไม่รับ passive อะไรเลยเนี่ย หลังจากโดนโจมตีมาแล้วเนี่ย คุณได้ buff ตรงเนี้ยสาม turn แต่ว่า buff ภายใน turn เนี่ยก็คือภายใน turn ไง พอเริ่ม turn ใหม่ก็จะหักใหม่ แต่ไอ้ buff ไอ้ buff สาม turn เนี่ยยังคงอยู่ ก็คือกลับมาใหม่ครั้งที่สองของร่างต้นน่ะจะแรงขึ้นกว่าเดิมอีก ถ้าเกิดว่าเรายังเล่นช่องหนึ่งอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเรายังให้มันโดนโจมตีช่องหนึ่งอยู่เนี่ย มันจะแรงกว่าเดิมด้วย เพราะว่ามันมี buff ติดตัวมาให้ เอ ที เค บวกสาม turn นับว่าเจ๋งไปเลยฮะตรงนี้ คือเรียกได้ว่าทั้ง เอ ที เค Defense เนี่ยเพิ่มมามากมายเหลือเกิน มาจากการที่มันติดเบิ้ลเพิ่มได้ แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับ ตรง เอ ที เค บวกให้สาม turn แล้วก็ไอ้ buff Defense บวก turn แรกอะ่ะ คือแค่ร่างต้นก็ดูดูพลังของร่างต้นดิ แค่ร่างต้นมันก็โกงมากแล้วฮะ เล่นค้างร่างต้นจนจบเกมมันก็เป็นอะไรที่คงเล่นได้แหละ อันเนี้ยนะครับ มัน defense เด้งเรื่อยๆ ทีนี้ อ่า Active Skill นะครับ ก็คือการแปลงร่างเป็นร่าง Ultimate โกฮังนั่นเอง เงื่อนไขในการใช้งานเนี่ยช่างง่ายดายมาก แค่เวลาผ่านไป ห้า turn ในการต่อสู้ ก็สามารถกดใช้งานได้เลย เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะแปลงร่างเลยไหม หรือว่าจะอยู่ร่างเนี้ยเพื่อ stack เอ ที เค Defense ต่อ แล้วแต่ความต้องการของเราเลย พอเรากด Active ก็จะกลายร่างเป็น Ultimate โกฮังของเรานะครับ นี่ พระเอกมาแล้ว กลับมาอีกครั้งหนึ่งคิดถึงเหลือเกิน ตำนานแห่งการ stack นะครับ หลังจากเป็นร่างนี้เนี่ย เอฟเฟกต์ไม้ตายนะ Burst Rush นะครับ จะเป็นการเพิ่ม เอ ที เค Defense ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn แล้วก็มีโอกาส Great Chance ในการ stun ศัตรูได้ด้วย โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน EZA เนี่ยเพิ่มแค่ เอ ที เค นะ แล้วเพิ่ม turn เดียวด้วยนะครับ แต่ว่าหลัง EZA เนี่ยมันเพิ่มได้ สาม turn คล้ายกับซูเปอร์บูร่างสุดท้ายเลยที่ว่ามันอยู่ สาม turn ตรงนี้ ก็คือโผล่มาครั้งแรกของร่างแปลงอ่ะ ก็เก่งแล้วเก่งมาจากการ stack ร่างต้นแหละ แต่ว่าถ้าจะเก่งเต็มที่เนี่ยต้องรอวนกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะมันมีเอฟเฟกต์ไม้ตายตรงนี้ขึ้นมาไง เอฟเฟกต์ไม้ตายบวก เอ ที เค กับ Defense ห้าสิบ สาม turn ตรงนี้นะครับ คือแบบพลังแม่งบวกเยอะเหลือเกิน มันรอเก่ง turn หน้าได้อีก ทั้งที่ว่าแม่งก็เก่งมากๆแล้วจากร่างต้นเนาะอืม ทีนี้ความสามารถ passive ของร่างแปลงโกฮังฮะ จะมีการตั้งต้นคีบวกสาม เอ ที เค Defense บวก สองร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้น บวกตั้งต้นเยอะมาก <laughs> ตัวละครที่ว่า stack มาเยอะขนาดนี้แล้วตั้งต้นเยอะขึ้นจากตรงนี้เนี่ย โอ้ย มีการ์ดให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเคย แล้วก็ตีเบิ้ลท่าไม้ตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องลุ้นแล้ว แต่ว่าตรงเนี้ยจะมีการเบิ้ลแค่ครั้งเดียว ไม่ได้มีเบิ้ลสองครั้งเหมือนกับร่างต้นหรืออะไร แต่ว่าเป็นเบิ้ลแน่ๆไง ก็เลย อ่า make sure ได้นะครับ มีเบิ้ลไม้ตายการันตี แล้วก็มีการบวก เอ ที เค ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลอดการต่อสู้ พร้อมกับโจมตีเข้าสีได้ภายใน turn เมื่ออ่าการ์ดทำงานหรือว่าตัวละครเนี่ยโดนโจมตีอะไร ก็คือไอการโจมตีเข้าสีเนี่ยต้องโดนโจมตีมาก่อน ถึงจะตีเข้าสีได้ แล้วนับ turn ต่อ turn นะ ต้องเล่นช่องหนึ่งเพื่อเอาตีเข้าสี แต่ว่า เอ ที เค เนี่ยแค่คุณโดนโจมตีหนึ่งครั้ง มันก็บวกติดตัวให้เลยตลอดการต่อสู้ในร่างแปลงนะครับ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายเนาะ มันจะทำการโจมตีติด critical หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากเจอศัตรูหนึ่งตัวและศัตรูคนนั้นเนี่ยมีเลือดที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามากกว่า หรือว่าศัตรูคนนั้นนะครับอยู่ใน cat ของมาจินบูซาก้า มีสองเงื่อนไขในการตีคิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือนั่นแหละอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้เลย ดังนั้นโกฮังตัวนี้เนี่ยหลังจากการ EZA อัพเบิ้ลนำอย่างอย่างพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าต้องเบิ้ลนำเพราะมีตีเข้าสีมาให้แล้วนะครับแล้วตีเข้าสีเนี่ยเงื่อนไขมันก็แค่โดนโจมตีช่องหนึ่งต้องไปโดนดักหน้าหรือไม่ก็ไปเล่นด่านที่ว่ามันชอบตี group attack เข้ามาเนี่ยมันก็สามารถ run passive ในการตีเข้าสีได้เลยไม่ต้องไปปลดเส้นทางอัพคีอะไรก็ได้ตอนนี้นะครับนั่นแหละอัพเบิ้ลนำและตามด้วยคีก็น่าจะ work สุดแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถของโกฮังรำดาบหรือว่าโกฮังอัลติเมท EZA เป็นตัวละครที่ดูเก่งขึ้นมากว่าเดิมเยอะมากๆเพราะแต่เดิมมันก็ดูเก่งอยู่แล้ว นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกันหนึ่งเส้นทางลิงก์สิบนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ต้องบอกเลยว่าก่อนจะไป stat แม่งเยอะมากขนาดหนึ่งเส้นทางนะ stat ดู stat ดิ เอช พี หมื่นเก้า เอ ที เค สองหมื่น อ่ะปลดหนึ่งทาง เอ ที เค สองหมื่น ไปแล้วเยอะจริงเอาละครับไป เอาละฮะมา รอวันนี้มานานแล้ว <laughs> อย่างที่บอกว่ามันได้ EZA ไวกว่าเดิมมากอะคือไม่คิดว่ามันจะมาได้ไวขนาดนี้แต่นะถ้ามันมาไวก็คือ มันก็คงจะ ในอนาคตอ่ะมันก็จะเป็นตัวละครที่อ่อนลงมาแล้วนะครับอืมคือผมจะสื่อว่าถ้าในอนาคตสัก ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ถึงอีกกี่ปีไงแต่ตอนนี้มันยังมันยังเก่งแน่ๆแหละผมให้เลยว่าเก่งไปสักหนึ่งปีแน่ๆเลยหลังจากการ EZA มานะครับเพราะอะไรก็ไม่แน่นอนไงพอหลังจากผ่านสิบปีไปเนี่ย อาจจะมีตัวละครที่ว่าแม่งเวอร์วังกว่านี้มาไม่รู้กี่เท่าก็ไม่รู้ไงแล้วเดี๋ยวจะมีพวก EZA Super EZA อะไรมาอีกมันก็ไล่ตามยุคกันมานะครับอันนี้เหมือนดูเหมือนเขารีบ EZA มากเลยไอตัวเก่าๆยังไม่ได้ไปนี่เป็นเอาคางลำดาบมา EZA เฉยเลย แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันตอนที่ผมเห็นครั้งแรกนะฮะมา turn แรกของเรามีคู่ลิงก์เป็นอัลติเมทโกฮังแดงด้วยนะครับเรียกได้ว่า เป็น best buddy เลยในร่างแปลงนะอืมแต่ร่างต้นก็ลิงก์ด้วยกันได้ดีอยู่ได้สี่ลิงก์ defense ตั้งต้นเนี่ยเปิดมา สองแสนหกหมื่น เห็นไหมว่าที่เขาเอา passive turn แรกบวก defense กับกัน damage มาเนี่ยมันเอาไว้กันตาย turn แรกไงเพราะว่าที่มันมี defense สองแสนหกหมื่น ได้เนี่ยมันมีให้จากบวก defense turn แรกด้วยถ้าไม่ได้มีความสามารถบวก defense turn แรกเนี่ย defense turn แรกของมันจริงๆอ่ะจะแค่ประมาณแบบแสนกว่าเองประมาณนั้นอ่ะสองแสนไม่ก็แสนกว่าแสนแปดแสนเก้ามันจะน้อยมาก เขาก็เลยเอาไว้แบบเพื่อกันตายใน turn แรกนั่นเอง เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหลังจากโจมตีไปแล้วอ่ะมันได้ เอ ที เค Defense จากเอฟเฟกต์แม้ตายเยอะ เพราะหลังจากโจมตีอ่ะมันจะได้ Defense ขึ้นไปหลัก ห้าแสน ง่ายๆเลยหลังจากนี้นะเดี๋ยวคุณลองดูว่ากลับมาใหม่เนี่ยมันจะ Defense ไปหลักเท่าไหร่ จากตั้งต้นแค่ สองแสนหกหมื่น นะฮะมี support จากโกฮังแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โกฮังแดงซับ เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกันโอเค หวังว่าจะไม่มีใครตาย เนาะ let's go ฮะ โดนเตะดักหน้ามาก็ได้ เอ ที เค เด้งมานะครับสองทบ damage เปิดมาแปดล้าน โอ้โหแรงมาก แล้วมัน stack เอ ที เค Defense ด้วยไง ย้ำว่า เอ ที เค Defense นะไม่ใช่แค่ Defense อย่างเดียว ติดเบิ้ล Great Chance เป็นเก้าล้านฮะ ไปเรื่อยๆ นั่นแหละ บิวอัพไว้ ฟาดเขาให้ อีกรอบไหม ธรรมดา อันนี้จากเส้นทาง แล้วก็อีกรอบหนึ่งเป็นเบิ้ล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันโจมตีครบสามครั้งพอดีนะครับ งั้นเลยแนะนำว่าอัพเบิ้ลนำจะได้รีบบิวไวๆด้วย เพราะเมื่อกี้เราโจมตีจากเส้นทางอ่ะเป็นการโจมตีครั้งที่สาม แล้วมันก็ trigger ตัว passive เบิ้ล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเราตีครบสามครั้งพอดี มันนับใน real time เลยนะครับ มันนับต่อภายใน turn เลย ไม่ต้องรอกลับมาหรือว่าอะไรก่อน คือแค่คุณตีสามครั้งปุ๊บเนี่ย มันก็เริ่มนับเลย อยู่ที่ว่าไอ้เบิ้ล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะติดหรือเปล่า ซึ่งเมื่อกี้ติดด้วย อืม ดีมาก หรือไม่ก็ โอเค โกฮังกูไม่กาด เอาละครับ มารอบใหม่นะฮะ หางแดงเรากาดไม่มาครับ กาด high chance เอาจริงก็ผมก็พลาดเองแหละ คือไม่มันเป็นดวงอะ เรื่องของดวงอะ ไม่อยากเสีย item ไง อยากเก็บไปใช้ phase สอง จะได้เล่นสบาย แต่ก็นะตามนั้นฮะ มาเอาใหม่ อย่างน้อยก็ยังเปิดมา turn แรกอยู่ แต่ว่าจะขาดคู่ลิงก์ไป ขาด sup defense จากหางแดง ดังนั้น defense ตั้งต้นก็จะเหลือแสนแปด โอ้โห พอไม่มีหางแดงแล้วแบบว่า ด้อยเลยอะ คือต่อให้เป็นก่อน EZA ก็จะน้อย ก่อน EZA น้อยกว่านี้ หลัง EZA ก็ยังน้อยอยู่ เนี่ยแสนแปด ดีแค่ไหนที่ว่ามันมีการ damage มาให้ ถ้ากัน damage ไม่มีมาให้นะ โอ้โห แสนแปดมีการ์ดก็ยังเจ็บนะครับ ผมบอกเลย แต่ก็นั่นแหละ อย่างดีที่มันยังมีการ์ดมาให้กับกัน damage พร้อมกันใน turn แรก งั้นก็จัดไปฮะ ผม <laughs> มันจะไม่ตายช่องสองป่ะเนี่ย เอาละมาลองดู ไม่น่าจะดวงโชคร้ายขนาดนั้นหรอกมั้ง ไปใส่ช่องสามไม่ก็ช่องหนึ่งก็ได้อะ ผมมีเลือดเจ็ดแสนนะ ผมไม่ตายหรอก ถ้ามันโดนใส่ฮังกับนั่นไงใส่ฮังจริงด้วย แล้วมันใส่มาดักหน้านะ ไม่ได้ฮัง stack อะไรกันเลยนะฮะ เรียกได้ว่าเปิดมาก็เอาเรื่องกันแล้ว โอ้โห โดนเตะแปดหมื่น <laughs> แย่แล้ว อ่ะ ฟาดไปหกล้านนะครับ เบิ้ลทำมัน โอ้โห เบิ้ลเกตแชนผมไม่มา แต่มาอีกรอบนึงอยู่ อ่ะ ตีครบสามครั้ง ทีเนี้ยลุ้นจากไอตัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สามที่มันตีครบสามครั้งได้ แล้วมาอยู่ โอเค โอเค ยังได้อยู่ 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 ได้อยู่ <laughs> เท่าเดิม เท่าทุน เท่าทุน ฟาดไปฮะ ทีนี้โดนตีไม่เข้าแล้ว อ่า เพราะ defense ต้นมันเยอะมากตอนนี้ จากการ stack เนาะ ตัวเพื่อน แปด ปีจะไหวหรือเปล่าครับ โดนเตะรอบเดียวนะ แล้วโดนเตะธรรมดาแน่ๆ ผมว่าน่าจะไหว แต่ว่า แต่ว่าเจ็บ เจ็บหนัก แต่น่าจะรอดอยู่ ถ้ามันยังเบิ้ลไม้ตายกันอยู่นะ มันไม่ยอมเบิ้ลไม้ตายกันเลยฮะ ผมเกรงว่ามันจะโดนเตะทีเดียวตายได้ มันเป็นสี สีเหลืองด้วยแพ้สีฮะ น่าจะรอดอยู่มั้ง ติดเบิ้ลด้วยสวยสวยสวยนั่นแหละ ตามนั้นเลย สาธุ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รับไม่ได้เอ้ยจะโอ้โห ช่างเพลนฟูจริงๆแต่น่าจะรอดแหละโกเงือก เรียกได้ว่าเกือบกลับบ้านเก่าฮะโอ้โหคิดถึงบ้านเหลือเกินตอนนี้อยากกลับบ้านว่ะ <laughs> เกือบตาย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย ยังไงเรารอดเราไหวครับแล้วเดี๋ยว turn หน้ามาลองดูใหม่จะได้เห็นสักทีว่าหลังจากโกฮัง stack ไปแค่รอบเดียวมันเป็นยังไง stack turn เดียวนะไม่ใช่รอบเดียวพูดผิดฮะ ก็คือตีไม่ตายสามครั้ง ผมชอบที่ว่าไอการตีเบิ้ลมันอะไม่ต้องลุ้นเยอะเป็นเบิ้ล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาทำให้เป็นเบิ้ลแบบ high chance หรือว่าเอออย่างเงี้ยเป็นเบิ้ล high chance อะ มันจะเป็นการ nerf ตัวละครแบบนึงเลยอะเพราะว่ามันเสียโอกาสในการติดไงพอโอกาสน้อยความเก่งก็จะ เก่งได้น้อยลงด้วยเก่งน้อยลงนะครับพอเป็นเบิ้ล great chance อะต่อให้มีติดบ้างไม่ติดบ้างนะแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะมันส่วนใหญ่มันติดอยู่แล้วอะผมเลยชอบตรงนี้แหละแม่งดีมาก อย่างที่เล่นมาสองครั้งที่เราตายไปครั้งก่อนมันก็ตีไม่ตายสามครั้งนะครับมาจากเส้นทางมาจาก passive อืม คือขอแค่ตีสามครั้งคือรู้เรื่องเลยมันลุ้นเบิ้ลเพิ่มได้ทันทีดีมากๆเอาละ รอดอยู่แล้วแปดปี จี ที มีการ damage ทับนะครับสบายๆฮะ ประเด็นก็คือการกลับมาของฮังลำดาบของเราครั้งเนี้ยครับเป็นการกลับมาเวอร์ชั่นที่ว่ามีฮังแดงมาคอย support อีกด้วยนะฮะ support ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อืมมาทีนี้แล้วก็ defense ตั้งต้นไปหลัก ห้าแสนหก นี่ไงไปหลัก ห้าแสน จริงนะ <laughs> คือแค่ตี turn เดียวตีไม่ตายสามรอบจาก defense แค่เท่าไหร่ จากแสนแปดอะแบบไม่มี sup ไม่มีใครยืนเคียงข้างเลยอะจาก turn เมื่อกี้แสนแปดตอนนี้เขาเติบใหญ่แล้วครับมีคู่ลิงก์มีอะไรเป็นห้าแสนหกเลยฮะไกลมากๆไปไกลเหลือเกิน เอาละจัดมาฮะ หวังว่าจะไม่ตายกันแล้วเนาะ ผมเชื่อว่าฮังลำดาบน่าจะจัดการได้หรือเปล่า นะไปแรงขึ้นอีกสิบล้านนะฮะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แรงขึ้นไปเรื่อยๆ จากตอนแรกทำแค่หลักแปดล้านอยู่นี้ไปสิบล้านแล้วเบิ้ล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาดอกแรก แล้วก็จะมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกรอบนึงอีก โอ้โหตัวแบบสุดยอดอีกรอบนึงธรรมดา จากเส้นทาง ไม่ตาย ธรรมดา ไม่เอานะเพื่อนแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ให้อภัยว่ามัน stack เร็วไงแต่แบบ จะดีใจกว่าถ้าเกิดเป็นเบิ้ลไม้ตายถูกป่ะล่ะ <laughs> จะได้ถึกขึ้นแรงขึ้นในเวลาเดียวกันตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะใครก็เสียดายครับ มาทีนี้เดี๋ยวผมจะเริ่ม เบโต้แปลงร่างได้โอเคก็สวยเลยฮะ ให้เบโต้แปลงร่างไปแล้วผมจะใช้เทมเลย อันนี้ผมมาลองเล่นกับเกมแรกก่อนเป็นด่านเกมเร็วนะอันนี้คือแบบโกฮังไม่ได้ stack อะไรยาวนานเลยนี่คือด่านเกมเร็วมากสอง phase จบนะครับจะได้เห็นได้ว่ามันมีความ ความไหวแค่ไหนในการเล่นด่านเกมสั้นอะไรแบบนี้ครับความแบบเสถียรของมันอ่ะอืมเดี๋ยวมาลองดูกันใช้เทมแป๊บนึง โอเคระหว่างนี้ก็ให้เบโต้ลำไปก่อนละกัน ลำเผื่อโกฮังให้โกฮังได้ปิดฉาก แต่ไม่รู้ว่า damage จะพอหรือเปล่าผมอาจผมว่าน่าจะไม่พอนะด่านมันถึกเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ใช่ว่าจะจบกันได้ง่ายๆฮะ หอ เฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบตายทำเป็นเล่นไป เกือบตาย <laughs> เกือบตายอ่ะ เฮ้ยลูกนี้ผมไม่น่าให้โกเหงือกเล่นช่องสองเลย <laughs> อย่างนี้มันมีสิทธิ์โดนเตะตายได้เนี่ย เอาล่ะบันเทิงแล้วงานนี้ ยังไงดีฮะ <laughs> โกเหงือกไม่เอานะต้องรอดนะเพื่อนนะ เฮ้ยแรงมากเลยอ่ะไอ้บูเนี่ยขนาดผมมี item กันกับเก็บบอลลุงไปสองลูกแต่ก็น้อยอยู่ดีว่ะเก็บแค่สองลูก กัน damage มันน้อยอ่ะโดนเตะเท่าไหร่โอเครอดรอดเอาล่ะเอาล่ะทีนี้ล่ะก็ <laughs> จะบอกว่าถ้าบูไม่ได้ดักหน้าไม้ตายนะ เราจะได้โชว์พลังของฮัง ultimate แบบสุดโค่ยเลยฮะ มันดักหน้าไหม ขอร้องอย่าบอกทีว่ามันดักหน้ากูขอร้องล่ะ มันดักหน้าถ้าเกิดว่าฮังแดงกาดอาจจะรอดไหมเออยังไงแปดปีจะทีมันรอดอยู่แล้วกัน damage เก้าสิบ ฮังแดงกาดฮังแดงกาดทุกคน ลุ้นไปพร้อมกัน high chance ของเขาจงมา เอาละครับ turn เดิมแบบเป๊ะๆเลยนะฮะอยู่ที่ว่า มันจะทำเหมือนเดิมหรือเปล่าตอนนี้นะครับโกฮังเราเล่นครั้งใหม่แล้วอันเนี้ยผมนับมาอย่างดีเลยมันโจมตีไม่ตายเจ็ดครั้งภายในเวลาแค่สอง turn ที่เขาเล่นเท่านั้นเลยสอง turn แต่ว่าสามารถตีไม่ได้ถึงเจ็ดรอบนะครับ จริงๆมันก็ตีไม่ได้ถึงสูงสุดแปดครั้งนั่นแหละต่อสองต่อสอง turn นะเออที่มันได้โจมตีอันนี้เรียกว่าเกือบ peak สุดเลยก็ว่าได้เอาละครับตั้งต้น defense ไปหลักล้านแล้วใช้เวลาแค่สอง turn เท่านั้นมาเราแปลงร่างรอก่อนเลยละกันนะครับทุกคน
すごい。素晴らしい救世主を送るのは私に任せてください。うん、バッチリ。ありがとうございます。よし、行くか。
เอาละครับมาพอแปลงร่าง defense ตั้งต้นเยอะขึ้นแน่นอนว่ามันต้องมากกว่าร่างต้นหนึ่งล้านเมื่อกี้ดังนั้นก็เลยกลายเป็นหลักหนึ่งล้านสามแสนตั้งต้นนะครับลิงก์กับหางแดงประมาณนี้เลยเราจะทำการเก็บลูกแก้วเขียวทั้งหมดตรงนี้เพื่อเอาฮิวเด้งขึ้นมาจาก defense หนึ่งล้านของมันอ่ากลับมาครึ่งหลอด เพียงแค่หวังว่ามันจะไม่ดักหน้าเหมือนครั้งก่อนจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับเพราะเราจะได้เห็น damage ของมันก่อนตายนั่นเอง ขอร้องบูขอร้องขอร้อง นั่นแหละอัลติเมทโกฮังสิบเจ็ดล้าน ซึ่งสิบเจ็ดล้านแล้วอะไรครับเบิ้ลการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มีตามมาให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกรอบหนึ่งอีกสิบแปดล้านสิบเก้าล้านได้สิบแปดล้าน <laughs> แล้วมันบวกเผื่อครั้งต่อไปที่วนกลับมาได้ไงก็คือกลับมาหลังจาก turn เนี้ยก็จะแรงขึ้นกว่าเดิมอีก เพราะแม่งมีเอฟเฟกต์บวกมาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค Defense นะครับทั้งความแรงและความถึกอ่ะจะมากกว่า turn นี้นะ คือ turn เนี้ยมันยังมากไม่พอใช่ไหม turn ต่อไปมันยังมากขึ้นกว่าเดิมได้อีก แล้วมากขึ้นกว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมันเวอร์มากเป็นอะไรที่แบบเวอร์มากเลยอ่ะคุณคิดสภาพดิมันจะเวอร์ได้มากกว่านั้นอีกไหมอ่ะบ้าไปแล้วฮะ บ้าบอคอหอยทอดคอแตกไอ้ว่ายาบอลเกงกิยัดเข้าไป คิ เก้าล้านนะครับนั่นแหละไอ้บู รับไปซะ ทีนี้ วันตายของกูมาถึงแล้ว วันตายของกูมาถึงแล้วล่ะ มันจบแต่เพียงเท่านี้แหละไบอันขนมคุกกี้เยอะจังวะ นั่นแหละฮะเป็นไงบ้างสำหรับหางรำดาบของเรา เป็นอะไรที่เวอร์มากผมน่าจะไม่ได้โชว์เธอนี่มันกลับมาใหม่ว่ะน่าจะตายก่อนเพราะดูทรงสภาพอย่างนี้ไม่น่ารอดกัน ก็ต้องบอกเลยว่าพี่แกทรงพลังมากจริงๆนะครับคือผมเล่นมาแค่สอง turn น่ะ มันมีดีที่ว่ามันตีเบิ้ลเก่งไงแหละดังนั้นในเวลาสอง turn ถึงแม้จะเป็นเวลาสั้นๆแต่มันก็ตีไม้ตายไปแล้วเจ็ดครั้งอะครับถ้าคุณดวงมาเนี่ย แล้วมันใช้ดวงไม่เยอะขนาดนั้นนะเพราะมันเบิ้ล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างต้นไงคือแค่คุณมีดวงระดับหนึ่งนะแล้วมันตีเบิ้ลอย่างเงี้ยโอ้โหสอง turn ก็เพียงพอแล้วไอเนี้ยคือสภาพของตัวละครหนึ่งเส้นทางนะครับหนึ่งเส้นทางแล้วเล่นมาแค่สอง turn แค่ผมโชคดีติดเบิ้ลบ่อยมันยังได้ขนาดนี้เลยอะ ถ้าเป็นปลด ดาวลุงก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม damage จะไปหลักแบบยี่สิบล้าน up ง่ายๆผมไม่แปลกใจเลย นะฮะก็ผมขอจบคลิปตรงนี้ละกันนะครับผมจะไม่ได้น่าไปเล่นใน test พวกด่านเกมยาวหรือว่าอะไรเพราะว่ามันก็คือตัวละคร stack อ่ะมันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าคุณเล่นด่านเกมยาวๆจริงๆอ่ะ ถ้า damage ไปหลักสามสิบล้านหรือแบบอะไรอย่างนั้นง่ายๆนะสามสิบห้าล้านง่ายๆเนี่ยผมก็ไม่แปลกใจและผมก็เข้าใจด้วยว่าทำไมเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าดูดิตีแค่สอง turn นะ ตีแค่สอง turn มันได้ขนาดนี้ <laughs> แล้วกลับมาใหม่จะแรงขึ้นกว่านี้อีกก็คือล่าสุดตีแรงสุดก็คือสิบแปดล้านใช่ไหมครับกลับมาใหม่อ่ะจะไปหลักสิบเก้าล้านแล้วเบิ้ลการันตีซ้ำไปหลักยี่สิบล้านได้เลยคือมีเบิ้ลการันตีซ้ำด้วยอันนี้คือความโกงของแม่ง นะฮะ คือแบบแค่แปลงร่างครั้งแรกมันก็พอในการแบบว่าสามารถสังหารได้สัก phase หนึ่งได้แล้วนะอืมแบบทำให้ phase หนึ่งเจ็บจุกๆได้แล้วอ่ะกลับมาใหม่แรงกว่าเดิมอีกด้วยนะฮะเวอร์มาก ประมาณนี้นะครับ ใครมีความเห็นยังไงกับโกฮังอัลติเมทลำดาบตัวนี้นะครับ หลังจากการ EZA มีอะไรจะมาพูดคุยคอมเมนต์แชร์ตรงไหนนะครับ เต็มที่เลยเดี๋ยวผมกะจะทำคลิปแยก ทดแทนจากที่ว่าคลิปนี้มันอาจจะสั้นไปหน่อยเพราะว่าผมก็รีบทำด้วยเนาะเดี๋ยวลงไม่ทัน แล้วก็เดี๋ยวทำคลิปแยกเนี่ยจะเป็นคลิปเวอร์ชันที่ว่าเล่นในพวกด่านเกมยาวแล้วกัน อันนี้คือแค่เล่นแบบด่านซูเปอร์บูเลยตรงตามเนื้อเรื่อง แล้วด่านสั้นด้วยสองเฟส คือด่านสองเฟสได้ขนาดนี้คือแบบมึงเป็นตัวละครที่แบบเกมเร็วมึงก็เล่นได้เลยอะอย่างเงี้ยต่อให้ขึ้นชื่อเป็นตัวละคร stack นะ แต่ถ้ามึง stack ไวขนาดเนี้ยมึงคือตัวละครเกมเร็วไอ้เหี้ย มึง stack ไวแค่ขนาดเนี้ยมึงไม่ใช่ตัวละครเกมยาวแล้วคือเป็นตัวละครที่ว่าเกมยาวแม่งจะเวอร์มากเป็นเทพเจ้าไปเลยแต่ว่าเกมเร็วเนี่ยมันก็ยังเทพอยู่นะฮะหลัง EZA แม่ง beyond กว่านั้นไปแล้ว beyond กว่าคำว่า stack ไปแล้วนั่นแหละครับนี่คือความโกงของ อัลติเมทโกฮังเขียว EZA นะครับมีอะไรจะมาคอมเมนต์ตรงไหนเต็มที่นะฮะคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย